เป็นไง อยู่ดีๆก็เอาแต่ใจ ฮะ เป็นไงกล่อง อยู่ดีก็ขึ้นมาเอาแต่ใจดูสภาพดิ ดูงูง่างอีกต่างหากอ่ะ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 ดูก้นดิอ๋ออืมอืม
เอ๊ะ เราได้โค้ดเองไม่ต้องหรอก
อืม เธอดูเด็กมันงูง่างดูดูเธอดูอืมอืมอืม อืมอืมอ๋อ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 ดู เธอมันมาช่วยพี่มันมันมาช่วยพี่มันเธอมันมาช่วยพี่มันเว้ย มันมาช่วยพี่มันเนี่ยมาทำแกล้งพี่มัน มันมาช่วยกันใหญ่เธอมันมาช่วยกันใหญ่อ๋อมันรู้ว่าเธอแกล้งพี่มันอยู่